สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับสิ่งที่จะต้องใช้เรียนในวันนี้นะคะ ก็มีหนังสือประกอบการเรียนและแบบฝึกหัดเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนเรื่องการเขียนจำนวนในรูปกระจายไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ นักเรียนเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม การเปรียบเทียบจำนวนคือมากกว่าน้อยกว่านั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะ เปิดหนังสือประกอบการเรียนไปหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะ เด็กสองคนนี้ชื่อว่าขุนกับต้นกล้านะคะ ขุนกับต้นกล้า ขุนใส่เสื้อสีเขียว ต้นกล้าใส่กางเกงสีน้ำตาลนะคะ เขาบอกว่าต้นกล้าเดินได้สิบห้าช่อง ขุนเดินได้สิบสามช่อง อ่า ขุนใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมคะ เดินได้สิบสามช่องนะคะ นักเรียนดูตรงช่องจำนวนนี้นะคะ ช่องจำนวนนี้เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เริ่มต้นจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ขุนเดินได้อ่ะขอโทษค่ะ ต้นกล้าเดินได้สิบห้าช่อง ใช่ไหมคะ ขุนเดินได้สิบสามช่องนะคะ อ่ะ ขุนเดินได้สิบสามช่องตรงกับเลขสิบสามเลย ต้นกล้าเดินได้สิบห้าช่องตรงกับเลขสิบห้าเลย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าใครเดินได้มากกว่ากันนะคะ อ่ะ ต้นกล้าเดินได้มากกว่าขุน ดูอย่างไร นี่ต้นกล้าล่วงหน้าไปไกลแล้วเห็นไหม ต้นกล้าอยู่ด้านหน้าของขุนเห็นไหมคะ แสดงว่าต้นกล้าเดินได้มากกว่าขุนนะคะ ดังนั้น ดังนั้น สิบห้า มีจำนวนมากกว่า สิบสาม นะคะ สิบห้า มากกว่า สิบสาม นะคะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูนะ ขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้า ขุนเดินได้ สิบสาม ก้าวใช่ไหมคะ สิบสาม ช่อง แสดงว่าเดินได้น้อยกว่าต้นกล้า เพราะต้นกล้าอยู่ด้านหน้า เห็นไหมคะ ต้นกล้าอยู่ด้านขวานะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ แสดงว่า ขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้านะคะ ดังนั้น สิบสาม มีค่าน้อยกว่า สิบห้า นั่นเองนะคะ สิบสาม น้อยกว่า สิบห้า นะคะ นักเรียนดูช่องนะ ถ้าอยู่ด้านขวานี้แสดงว่าจำนวนมากนะคะ ถ้าอยู่ด้านซ้ายแสดงว่าจำนวนน้อยนะคะ อยู่ฝั่งศูนย์แสดงว่าน้อย อยู่ฝั่งยี่สิบแสดงว่ามากนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ เส้นจำนวนนะคะ อะไรเรียกว่าเส้นจำนวนนี่ เส้นจำนวนหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นเส้นแบบนี้ เป็นเส้นที่แบ่งเป็นช่องๆนะคะ โดยแต่ละช่องนั้นจะกำหนดตัวเลขที่เรียงกันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ กำหนดตัวเลขเรียงกันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากศูนย์ถึงยี่สิบนะคะอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าจำนวน สิบสาม กับ สิบห้า นะคะ จำนวน สิบสาม กับ สิบห้า อะไรมากกว่ากันลูก สิบห้า นะคะ เพราะ สิบห้า อยู่ด้านหน้าใช่ไหม สิบห้า อยู่ฝั่งขวาแสดงว่ามากกว่า สิบสาม นั่นเองนะคะ ตอบได้ว่า สิบห้า มากกว่า สิบสาม แล้ว สิบสาม กับ สิบห้า อะไรน้อยกว่ากันคะ สิบสาม น้อยกว่า เพราะ สิบสาม อยู่ฝั่งเลขศูนย์ใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบสาม น้อยกว่า สิบห้า นะคะ สิบสาม น้อยกว่า สิบห้า นะคะ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายแสดงว่าน้อยกว่า ถ้าอยู่ฝั่งขวาแสดงว่ามากกว่านั่นเองค่ะ นี่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝั่งศูนย์น้อย ฝั่งยี่สิบมากนะคะ อ่ะนักเรียนดูด้านล่างนะคะ สิบห้า กับ ยี่สิบ นะคะ จำนวนใดมากกว่าจำนวน จำนวนใดน้อยกว่าเพราะอะไร อ่ะ สิบ สิบห้า กับ ยี่สิบ จำนวนใดมากกว่าคะ สิบห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย สิบห้า อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ อ่ะ สิบห้า อยู่ตรงนี้ ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ จำนวนใดมากกว่า ถามว่าจำนวนใดมากกว่า ต้องเป็นจำนวนที่อยู่ด้านขวาแน่ๆเลย ก็คือ ยี่สิบ มากกว่า สิบห้า นั่นเอง แล้วถ้าถามว่าจำนวนใดน้อยกว่าล่ะ สิบห้า กับ ยี่สิบ จำนวนที่น้อยกว่าก็คือจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะคะ อยู่ด้านซ้ายนะคะ แสดงว่า สิบห้า น้อยกว่า ยี่สิบ นะคะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูหน้าที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบสอง นะคะจำนวนที่เขากำหนดให้มาเปรียบเทียบก็คือ สิบสอง กับ สิบหก สิบสอง กับ สิบหก นี่นักเรียนเอาวงไว้ที่เส้นจำนวนเลยนะคะ วงกลมที่เส้นจำนวนก็คือ สิบสอง กับ สิบหก นะคะ สองจำนวนนี้เราจะต้องเปรียบเทียบกันว่าอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ อ่ะ สิบสอง กับ สิบหก อะไรน้อยกว่าคะ สิบสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นตอบได้ว่า สิบสอง น้อยกว่า สิบหก นั่นเองค่ะ หรือตอบได้อีกแบบหนึ่งก็คือ อะไรมากกว่าคะ สิบหก มากกว่า สิบสอง นั่นเองค่ะ นะคะ สิบสอง อยู่ฝั่งซ้ายแสดงว่าน้อยใช่ไหมคะ สิบหก อยู่ฝั่งขวาแสดงว่ามากกว่านั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนดูแบบฝึกนะคะ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง มาช่วยช่วยคุณครูคิดก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันเนาะ อ่ะ จำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ คือ สิบแปด กับ สิบเอ็ด นะคะ เห็นเลขที่เขาวงไหม นี่วงไว้แล้วนะคะ สิบเอ็ด กับ สิบแปด นะคะ ถามว่าจำนวนใดน้อยกว่านะคะ จำนวนใดน้อยกว่า สิบเอ็ด กับ สิบแปดจำนวนที่อยู่ด้านซ้ายคืออยู่ฝั่งเลขศูนย์นะคะ น้อยกว่า คือจำนวนน้อยกว่า ก็แสดงว่าเป็นจำนวน สิบเอ็ด นั่นเอง สิบเอ็ด น้อยกว่า สิบแปด นะคะ หรือตอบอีกอย่างหนึ่งได้ว่าจำนวนใดมากกว่าคะ สิบแปด มากกว่า สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ นะคะ สิบแปด มากกว่า สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จำนวน สิบสี่ กับ สิบเจ็ด นะคะ สิบสี่ กับ สิบเจ็ด นะคะ จำนวนใดน้อยกว่า สิบสี่ กับ สิบเจ็ด นี่วงไว้แล้วนะคะ สิบสี่ กับ สิบเจ็ด ถามหาจำนวนน้อยกว่าแสดงว่าต้องดูฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้าย แสดงว่าฝั่งซ้ายก็คือเลข สิบสี่ นะคะ สิบสี่ น้อยกว่า สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ หรือตอบอีกอย่างหนึ่งได้ว่า สิบเจ็ด มากกว่า สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ นักเรียนดูนะ ข้อถัดมานะคะ สิบเก้า กับ สิบหก นะคะ สิบเก้า กับ สิบหก อ่ะ เราก็วงจำนวนในเส้นจำนวนเลยนะคะ วงเลข สิบหก และ สิบเก้า นะคะ ทีนี้เขากำหนดตัวเลขมาให้ใช่ไหมว่า สิบเก้า กับ สิบหก เนี่ย อะไรมากกว่าน้อยกว่านะคะ เขาถามว่า สิบเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบหก คะ สิบเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบหก สิบเก้า อยู่ฝั่งขวาแสดงว่า สิบเก้า มากกว่า สิบหก นั่นเอง แสดงว่าต้องตอบมากกว่านะคะ หรือตอบอีกแบบหนึ่งได้ว่า สิบหก สิบหก ทำไมกว่า สิบเก้า คะ สิบหก อยู่ด้านซ้ายแสดงว่า สิบหก น้อยกว่า สิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้น่าสนใจลูก สิบเจ็ด กับ สิบเจ็ด นี่เลข สิบเจ็ด อยู่ตรงไหนนะ อ๋อ สิบเจ็ด อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ สิบเจ็ด กับ สิบเจ็ด แสดงว่าเป็นตัวเลขจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบเจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สิบเจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนเดียวกัน แสดงว่ามีค่าเท่ากันนะคะ อ่า ดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้ สิบ กับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ สิบ กับ ยี่สิบ ถามว่า สิบ มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบ คะ สิบ อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบว่า สิบ น้อยกว่า ยี่สิบ นั่นเองนะคะ หรือตอบอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ยี่สิบ ทำไมกว่าคะ ยี่สิบ มากกว่า สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนดูตัวอย่างนะคะ จำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือ สิบสาม กับ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ นักเรียนวงเลข สิบสาม และ สิบเจ็ด นะคะ ถามว่า สิบสาม มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบเจ็ด นักเรียนดู สิบสาม อยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาของ สิบเจ็ด คะ อยู่ฝั่งซ้ายแสดงว่า สิบสาม น้อยกว่า สิบเจ็ด แน่นอนนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมานะคะ นักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อถัดมาจำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือ สิบแปด กับ สิบเอ็ด สิบแปด อยู่ตรงไหนเอ่ย สิบแปด อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ และจำนวนอีกจำนวนหนึ่งก็คือ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนวงกลมเลยค่ะ สิบเอ็ด กับ สิบแปด นะคะ ถามว่า สิบแปด เป็นจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบเอ็ด คะ เปรียบเทียบ สอง จำนวนนี้ สิบแปด อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบแปด มากกว่า สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ อ่า ดูข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดมานะคะ สิบเก้า กับ สิบห้า สิบเก้า อยู่ตรงไหนลูก สิบเก้า อยู่ตรงนี้นะคะ และ สิบห้า อยู่ตรงไหนคะ สิบห้า อยู่ตรงนี้นะคะ โจทย์ถามว่า สิบเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบห้า นะคะ สิบห้า อยู่นี่ สิบเก้า อยู่นี่ สิบเก้า อยู่ตรงนี้ แสดงว่าอยู่ด้านซ้ายหรือขวาของ สิบห้า คะ อยู่ด้านขวา แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบเก้า มากกว่า สิบห้า นั่นเองนะคะ สิบเก้า อยู่ฝั่งขวาของ สิบห้า แสดงว่ามากกว่านะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ดูข้อถัดมา จำนวนที่เขากำหนดให้คือ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ สิบเจ็ด อยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อขอโทษค่ะ สิบสี่ กับ ยี่สิบ นะคะ สิบสี่ อยู่ตรงไหนเอ่ย สิบสี่ อยู่นี่นะคะ สิบสี่ อยู่ตรงนี้ ส่วน ยี่สิบ ล่ะ ยี่สิบ นี่ลำดับสุดท้ายเลยนะคะ โจทย์ถามว่า สิบสี่ มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบ สิบสี่ อยู่ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ แสดงว่า สิบสี่ อยู่ด้านซ้ายของ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ สิบสี่ อยู่ด้านซ้ายของ ยี่สิบ แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสี่ น้อยกว่า ยี่สิบ นั่นเองนะคะ สิบสี่ อยู่ด้านซ้ายของ ยี่สิบ เห็นไหมคะ อ่า แสดงว่า สิบสี่ น้อยกว่า ยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ดูข้อ ดูหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ข้อแรกเลย เขาบอกว่าเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ อ่ะ ข้อแรกนะคะ เขากำหนดให้คือ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่า สิบเจ็ด น้อยกว่าหรือมากกว่า ยี่สิบ นักเรียนต้องดูว่า สิบเจ็ด อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของ ยี่สิบ อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบเจ็ด น้อยกว่า ยี่สิบ แน่นอน ตอบ สิบเจ็ด น้อยกว่า ยี่สิบ ค่ะ อ่ะ ต่อมาจำนวนถัดมานะคะ สิบสอง กับ สิบเอ็ด สิบสอง กับ สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง อยู่ตรงไหนลูก สิบสอง อยู่นี่ สิบเอ็ด อยู่นี่นะคะ โจทย์ถามว่า สิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบเอ็ด อ่ะ นักเรียนดูนะ สิบสอง อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ สิบสอง อยู่ด้านซ้ายหรือขวาของ สิบเอ็ด คะ อยู่ด้านขวา แสดงว่า สิบสอง มากกว่า สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สิบสอง อยู่ด้านขวา แสดงว่า สิบสอง มากกว่า สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมานะคะ ข้อถัดมาคือ สิบหก กับ สิบหก เห็นไหมคะ ตัวเลขเป็นไงเลย ตัวเลขเหมือนกันเลย แสดงว่าเราต้องวง วงเลข สิบหก สอง วงเลย ใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวเลขเดียวกันหมายความว่า สิบหก เท่ากับ สิบหก นั่นเองค่ะ สิบหก เท่ากับ สิบหก นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า สิบเก้า กับ สิบสี่ สิบเก้า อยู่ตรงไหนเอ่ย สิบเก้า อยู่นี่ เห็นไหมคะ สิบสี่ อยู่ตรงนี้นะคะ โจทย์ถามว่า สิบเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบสี่ สิบเก้า อยู่ตรงนี้ สิบสี่ อยู่ตรงนี้ สิบเก้า อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของ สิบสี่ คะ อยู่ด้านขวาใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบเก้า มากกว่า สิบสี่ นั่นเองค่ะ สิบเก้า มากกว่า สิบสี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มากกว่าน้อยกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ